สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีตอนนี้เป็นตอนเช้าพี่น้องเปิดบ้านเป็นที่เหยียบหมอยเซ็ตสม,มบูรณ์เนาะแต่ว่าท่านไม่มีลูกค้าจะคนเลยสีตะไคร้อยู่บ่พี่น,อน้องเหมือนคล้ายๆเป็นน่ดเดียโนะเตะนี่แอนัอ้นเนาะเตะนี่เครื่องปั่นนะคลายน้ำคือสุดครับเออเครื่องคลายน้ำปันนะ่นเนาะเครื่องปั่นกน็มี หลงจะหางวดไอ้ันี้จะหางวด้ปั้นจะหางวด,งวด้ปั้นน้ำปั้นขายตำกินเองก่อนซ่ากินน้ำยิ้วเขาลองดม ปลาแประแหนกตัวดีเอาม,มาแต่ไทยได้พี่น้องเกิยเอิดเยอะเอามาแต่ไทยแสบได้ปลาแดกตามหูปลาแดกมีสองแบบตามแบบเนาะพี่น้องปลาแดกเขามีสองตามแบบ จองตับวัฒนเนี่ยเอามาเนาะเออจองประมาณตอนเทีย่ยงหรืออะพี่น้องสิคายได้เพราะว่าเด็กหน่อยอันนั้นเด็กคงเหี้ยนเด็กคงียนเขาซื่ออยู่เพราะว่าเขาเปิดใหม่เพราะกับทันจ้กเด็กหน่อยกับซิมีเงินอยู่วะล่ะอยากเด็กหน่อยกับโบมีเงินแต่พี่น้องวัฒน,น์ในหอดสมการแยพ่พ่อแม่เขาจากวัฒน์ใน มีอยู่จิมีเด็กนอนเล็อยู่ <c oughs> ตำหัวห้อยกับมี่เด้อพี่น้องยังสิไปท้อนทดินมาคายอยู่หัวห้อยอยู่เพื่อนปักไก่เล่ากับเล่าอันไหนอยู่พี่น้องเล่าจีบอยู่ทามี่ดูค่าแบบว่าอยากกินแตสิไปซื้อมาตำเน,นาะ้ทำมาได้ตำ ตันแบบตำหัวเนาะูกซิ่นห้ากระมิออขาลุกขาสั้นมันแบบตำแบบนะฮะมันลวกลวกพักสู้ลวกพักบงตามเสร็จมี <ตำ S 1> มเข้ามาได้เห็นข็แค่ลุกขาต้องการเพื่อหอดปีใหม่หมอมอปีใหม่จังขายสายเมนูนะตำกินเองพี่น้องครับ มันคงเพิ่มเลยจานดัดซ0 0พันธีบเนาะเห็นไหมตนมีนน้ดแด้ก็จะคายจานสิบค่ะแต่ว่าบางเื่ออาจจะมีโปรโมสันพิเศษสานักเที่ยเด็กน่อยนะพันขาเจอยยาขนาดกส็สะคล้ายหกหาพันอาจจะคลาย 6, าหกหาพันให้เด็กน่อยแ่าวยานะขาเจะอยากเลยเขาโบมีเง่นลายเห็ อ่าโคกละสิบพันกับประมาณส้าบาทนเนาะพี่ส้าบาทหรือว่าสิบแปดบาทได้อยู่มั้งประมาณเดียบร้อยพี่น้องแทนแทนแทนมาก็าาเดิมเป็นคนแหละกินเองก่อนซะที่เขาปิดม,มาเด้ยแม่แล้วก็เอาไข่ไข่นเนาะ ขายให้ตัวเองตัวเองกินเองนะคุณกินอยู่โตะนี่เป็นยังกิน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 กันเลยตั้งก็ได้เอาตังห้องฝนฟุ้งฝนแม่ก็อยากได้แม่แม่มาได้ไหมเอาแม่ก็ท่านเลยกินเขาหน่อยสิขับรถเก็บมาเด้อพี่น้องกินเขาว เผาเด้อพี่น้องเพื่อนควมนะ่มหกเนาะคว่ำพิุ่นหลายนะเนาะวหกเดี๋นี้นหลายพักบวู่ีนอันี่ไม่ทำพักบวกไหมม่ ชิิมกเสร็จมะคงมันอยากอ่อนๆเพราะว่ามันมะคงเถินเพิเ่มได้หน่อยไหมเพิ่มได้หนึ่งแบบพี่นอ้องแสดงมาเท่า,ลาเลราไก่พอดีเนาะอื น่ะก็ไปได้ามากเลยเนาะลงเดี๋วยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิเริ่มขายเนาะถ้าลูกค้ามาซื้อพี่น้องจังเลยถ้าทางที่ข่าเฮ็ดกินได้ขขเขาสอนวาซื้อเองค่ะเนาะปะเดี๋ยวให้กินข้าวก่อนสั่งเอาบ่สเ<ะ>กินนอวกรอบแต่โมหง กล่องโทรศัพท์เมืดอดีพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำมุบ่เเป็นน้ำโทรศัพท์กันมี่เอ้ยมันขึ้นอีกขึ้นอย่างเี้เสียงหายก็ถีบเกี่ยวนวดนี่วันนี้ถ้าในเทิงเดือนเนาะนวดดุแล้วอตายและวมีมีเอ้ยสวันนี้ยัก็ยักเว้นหาบอก บตื่นพี่น้องนอนยังก็คืนทันตื่นบดคื่นแม่นป่ยเนื้อเดือนหนึ่งเลยสิุดมุดแล้วตายค่ะนอนคือคนหูเนี่เนาะงพยายามสีเน้องจะได้กรบปุตีคือคนหูเนี่ได้พี่น้องแต่วันนี้คนเป็นจริงค่ะโอ้ยดื้อดื้อหายคนขี้แหย่จิตตาไม่ไพ่เลย ใหน่ใช้มีตมะ่มปลาเมือกบ่ปลาเมืกนีปลามกบแมกุ้งหมอหมอกุ้งบะไรฮะมิจฉามิจฉาดุกซีดใช้ใช้ไอ้ปลาเมือกปลาเมือกใช่ม่มีปลาเมึกไหมล่ะม่เครดุกเะเลอกใครหนึ่งค่ะนี่ยคดุกหน่วยหาพัดนะคะเยอะเลยลูกค้า เอ้สองไาทงที่คะเสี่ยแต่ว่าหนักอ่ะอาไห้เพื่อนค่ะอาไห้เพื่นน้ำแข็งเน่อันนันน้ำจิ้มมันมาเอาบ่น้ำจิ้มเอาบ่เยใส่อยู่บ่เอาเลยเอาเลยบ่ปี่ เอาไปชิวละบ่น้ำแก้วกับน้ำแก้วคล้าดีบ่แก้เริ่มคายน้ก้เปิดใหม่คนยังไม่ทันเลหุ่นจัดมันเย็นคายผงการเจ้าก้อนจังพื้นเลยคล้ายเลยอีโดเดียว้ายขึ้นมาเลยเดี๋ยว้ายข้าเจอ้กนเป็นวัดเนาะเล็กหน่อยกับเป็นวัดมันเดือนเนาะบดวดตงไห้เอาไปหายเบอร์ถังเลาะ

นี่บ้านหาเอาตมาคุงบ้นี่ใช่เดีวเอาเปนี่ให้เขานั่ได้บนใช่เดี๋ยวเอเดี๋ยวได้ทงไห้เนาะเออคิบสอพเพราะว่าปกติขอสีขายจะขวดเีสิสองต่บานแช่เย็นให้เด้เลยให้น้ำแข็งบุกขาพีโอวิการนี้เนาะอันเนาะการชุดรับประทับใจให้ขาซีฟเองนะพี่เออขอจะให้ลูกาซีฟเองเอาเพชรอยู่ก็ลโเพชรจัง เออเข้าใจไปแล้วอัน,น<ะ>อันอ่อเข้าใจไปแล้ว้ยน้ำใช้ใจชื่น,นเล็กหน่อยก็จะมาเสืพา <c oughs> กเงนี้วันสิทวงเงินกูได้วันนึ่กูจะมาเอาอนานมาั สายคลุกทพันแต่ว่าคอยแบบว่าอยากไดหน่อยเขาเจ้าบ่มีลังซื้อนะอันนี้นะครูาว่ามันใหญ่ตลอดมันบางมันบางซิมละซิมหรอเอาซิมเลยนะซิมด้ สุบ้านเราก็หมักหวานเลยน้องหาน่ล่เอาชิมสอน่ยเอากินชิมหนน้ำใช้ตจชื่นอันนั้ักบมลง่นพอท่านดไหวป่ใช้ยังอ่พ่อบ่ดีปพดีเดอไกินกะใช่หาพันกบพยยเยวก็หาทุกอย่างซุปทิป มคือโอเบ,บพักกระนาบปนกันอ,อนตอนนี้มันยังมีพากบุตักเนี่ยพักกระองพักอันนต้นกันที่ในรถเก็บแล้วอยู่ในละตางหายตามักฮงสิงไก <laughs> ย่ได้ละขาเอาบอาบอลพัดท่าน,นาาันมีใครเอาถ้าจะเอาวงใหม่เฮ้ยบอเอาใครดูัน่หน่วยหาพันใครดูกามีด้วหน่วยหาพันั้ายางมั้ะโอ้ครึ่งหนึ่งในปีฮันเดบ๊อบบี้บอ๊อบบี้ว่าคอยบา้บาลมันสิปูมนะคอยเรื่องหายบ่เต็ม เราก็ได้ข่อสิค้ายสามหน่วย10พันแมนบอมือผก็ได้คายหน่วยละสามพค่ะมือหนาเทเต็มเต็มไมัแก่บักเล่นแด่บักเล่นสาวเกซ้อนมาสื่อตำหุงซอยพี่น้องมาอุ้นนเอาใส่ถ่ายคลิปด้วยสะไส้ยังแมล่ะนี่ส้บักเบนแต่กระกเทียมบักพีดก็ใส่บักเบนบักเทียมบักพีดสามอย่างแมนแมนฉันเลยใส่เนี่ย สแสบเดอ้นอน้องเกซ้อนมาสื่อสอยนออ้องทีน่ะอันุฒิรุนแม่สื่อสอยตีเด้อยไฟกายทางมาต่งางๆบอกผู้บ่าวว่าสื่สอแสบเน่ะนะผูบกก้บ่าวจ้ะมามี่มามี่ชมวะสวดเด้อพี่น้องสวดเดอ้อสวดอาปะสวดสวดเบาเอฟซีอีฟด้ะค<ด>่ะเอฟซีพันกายเลยสิเอฟซีกัน,น นนากานออกทุกเท่าได้แปปเสียงทุกทิศท้องพันมีตัวเย็นเนาะเอาบอลเลยถุงแกนมีอยู่ข้เาเจ้ากะ เอาเอาเอาเกสสิสบเนาะ đầu bậc nào thì này trên nó thay nó có xiên hả đó, phải thung đó phải phải má xuống. กละ10,000กิบกละ20บาทเนาอพี่น้องแต่เป็นเงินไทยเป็นเงินหลาก6ละ10,000กิบหายากได้พี่น้องเลยตามาคุ้ม6ละ10,000เฮยแม่แบบว่าทำไมเหมือนมันบอกมีอะพี่น้อยมันหายากได้พี่น้อย6ละ6ซิบพันกิบเลยเฮยลืมเอายางมาเก็บเลยเอานี่มาเนาะใช่อยา่ได้พี่น้องย6ละ10,000กิบมัมีอะไรเนาะมัมี ตับขึงตับขึงยี่แม่ล่างกันแหละเชื่อนึงแต่ว่ากระสือละเจ้นี่แล้วค่ะกันนะเอาบ่อหักไงหังกเดียวท้างปนเกฟบอาบ่อเนอะว่าพอพันหนึ่งจะแจ๋อยังแบบสีอันนี้โอ้โมันอาจจะเอามาให้เกิดก็ได้แต่สีที่สองพันอันนี้ที่พัน ตอนนี้เขาก็สั่งแป๊บสี่มาเนาะพี่น้องแพ็คหนึ่งขวดใหญ่เนาะพอหมู่บ้านนี่เอือยหายกระวานซื้อมาห้พี่น้องแต่ว่าเราซื้อมาเป็นขวดหน่อยเนาะพี่น้องก็เลยสั่งซื้อขวดใหญ่มาใหม่เนาะขวดใหญ่มากใหม่แต่ก็ซื้อหัวหอยมาเพิ่มเนาะพี่น้องสามสิบสามสิบหกพันสามสิบหกพันแถวผู้ได้อยากสั่งตำหัวหอยใส่ข้าวปุ่นก็ได้พี่น้อง ปุ่นกาม,มีห,ปปมหายแดดปอกสอแป๊บสีมาหายเดาเงินกระจายแล้วก็หกขวดหกขวดแสนแสนสองพันโต๊ะขวดละเท่าไหร่กับโต๊ะขวดละสองพันเทิงบ่บ่ถึงเนาะสิบายพันเนาะ เสียยเงินคล้ายไหลมือนีเดะหายเลยมันจากสีบัวต้องจกทึ่นเถะนะเนาะอันนี้เป็นเงินที่คล้ายไหลนับเอาบังหัถึงอยู่บัวแสนปิดในที่ด่าอาไทยคิดอยู่ปิดบังถึงบัวแสนบ่บอยากจกทึ้นใหม่เน้อพี่น้องเอาทื่นโตเก่าหย่านบัวเทองหว่ะเดี้ย่าหาเสบ สันได้กับขาดในน้ำคนตัวเองเนี่ยกับบันนั่นเท่ได้แล้วแสนสองพัน0ขึ้นแปบสี่มือนี้เนาะสบายดีพี่น้อง่อะแล้ะเอาไระไรี้เเพ่งดังได้มอน่อ่ทายคิวกันแป๊บหนึ่งส่งนองกวนจรแป๊สี่มาหใหม่เลยอะไรบ๊อบบี้ใช่เดี๋ยววันนี้ใช่เดี๋ยววันนี้ ท่านใดใจท่านใดใ,ใจใไหบ,บีอีฟ12,000นกบนซื้อห่วยนกบลซีบุ๊บเบิ้มือหนึ่งเป็นแสนผัวเนี่ยเอเนยเอ,อนะขายให้ร้านตัวเองในแต่พี่น้องมันจะขาดลายาาาบาจยายีบาจ,ยายจายักหน่อยสิตมขปุ่นแปสิไทยคลิปตมขปุ่น40 50ตขป,ปุ่นใส่หัวหอยนี่เขาซื้อหัวหอยมา ลงทุนไปหลานตายหุน่นได้พี่น้องแ,อแก๊กไข้ไข้ไขเดอ้อทงหาท่านไขรลูกหน่อยหาท่านเดอ้อลูกค้าน่อยอาจารย์มาส่งแล้วพี่นออ้องขอบใจแล้วละ่ะ <laughs> อาจารย์มาส่ง,งตกแรงมาพี่น้องลูกค้าค้าใหญ่ลูกค้าค้าใหญ่มากิน ลูกค้าแรกใหญ่กินลายกระหมูเนาะพี่นนอะทีมงานอินดีมากินตำสั่งไปเบิดเท่าไรวะหกสิบแล้วกับปีกปีอีกเทเนี้ยวะสุกสื่ออีกตอนแรกสิบสองเจ็สิบสองโอ้โเนบลรอยหนึ่งรอยก็บาท็บาหด้กาเ็่ต ขอตกแรงมาพี่เนาะข่าข่าเบึ้งแรกเนาะบ่้วก็สิบปีผ่านจังมุกเนาะแต่ก็สิบปดบ่เหมืดเปานไดเมือซําหนึ่งก็นนาจะาปีผ่านเนาะมือนเสาคล้ายไม่เมือนีก็ขล้ายไปก็ได้บลายเป็นไรพี่น้ะงได่บ่ประมาณแข่งกันป่ะแป๊บเดียว สามร้อยเจ็ดสี่แม่มุกสุดยอดวสาจะมีเหรอแก่กันเลยสามร้อยพี่น้องประมาณสามร้อยกว่าบาทค่ะเป็นเงินไทยเนาะสามร้อยถึงบันนั้นผู้ใดชอบเจ็ดสี่ไปนาบเบิงขึ้นกำไรเนาะลงขึ้นไปสองพันปลายบาทเนาะพี่น้องห้ากระได้มาสามร้อยบาท ตายไปูว่าปยาวนึี่านี่ยน้อสาเตัดเอ่นเดวทวนเดครัเอาเด้อพี่เด้อจริงีเด้อนี่มาขานาาโบจริงจะโบขยกเใจกระขาดสิดีกกดิแม่ป้าขาสือเลียงไว้ยุทธะ พี่น้องย่างเรือหาปีงสุดท้ายปิีงอันนี้น้องพี่น้องปิีงหาปีงเด็ก็สิพ่อเลยถ้าคล้ายโบเบิร์ดกสิเอาเมื่อกินแรงด้วยซะเพราะว่าจักหน่อยเฮาก็สิได้ปพิษหานเด็กน้องพี่น้องเพราะว่าคำล้วหรือคำหรือมืดหาปีงฮุบปีงทั้งตัวนี้ เิหม่ยแน่แล้วพี่น้องไข่ของเฮากับเลือเรือประมาณนี้เนะาะหาวพ่งได้เก็บคล้องแล้วพี่น้องเดเก็บคล้องหลังคล้องและเตรียมเนาะเจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าบายบายอ้อนบายบายปลาดุกนั่นแหละ